Familiar, get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Get familiar.
ก็สวัสดีมิตรรักแฟน AT ทุกท่านด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel SORIAL เช่นเคยนะครับ ก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับ 5 อันดับแท็บเล็ตน่าซื้อน่าใช้มากๆนะครับ งบเนี่ยประมาณสัก 10,000 บาทนะครับ ก็จะเป็นรุ่นใหม่และก็สเปคแรงเลยนะครับสำหรับปี 2024 นี้นั่นเองนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาแท็บเล็ตสักเครื่องหนึ่งเอาไว้ใช้งานนะครับที่งบประมาณสัก 10,000 บาทเนี่ยคลิปนี้ถือว่าห้ามพลาดเลยนะครับโอเคทุกคนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะมีรุ่นอะไรกันบ้างนะครับไปกันเลยครับ อันดับที่ 5 ครับ OPPO Pad Neo นั่นเองนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นใหม่มากๆนะครับของทางแบรนด์ OPPO นะครับก็น่าจะเปิดตัวเมื่อไม่นานนี้เองนะครับสำหรับตัวนี้ครับก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ถือว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับซึ่งจุดเด่นของรุ่นนี้น่าจะเป็นในเรื่องของสเปคและก็ในเรื่องของจอภาพด้วยนะครับก็ถือว่าให้มาค่อนข้างครบนะครับซึ่งถ้าใครที่เป็นสายเล่นเกมตัวนี้ก็ถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์นะครับเพราะสเปคเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้งานและก็เล่นเกมได้ดีเลยนะครับส่วนในเรื่องของราคานะครับตัวนี้เนี่ยมันจะมี 2 ราคาก็คือมีอยู่ 2 รุ่นนั่นเองนะครับก็คือจะเป็นรุ่น Wi-Fi กับรุ่น LTE นะครับรุ่น Wi-Fi เนี่ยราคาอยู่ที่ 8,499 บาทนะครับถ้าเป็นรุ่น LTE เนี่ยอยู่ที่ 14,990 บาทนั่นเองครับซึ่งถ้าใครสนใจรุ่นไหนเนี่ยก็สามารถเลือกได้เลยนะครับโอเคทุกคนถ้าใครสนใจรุ่นไหนเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ให้ละกันนะครับส่วนในเรื่องของสเปคเบื้องต้นนะครับตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับตัวจอภาพขนาดอยู่ที่ 11.4 นิ้วนะครับน่าจะเป็นแบบ LCD ความละเอียดอยู่ที่ 2.5K เลยนะครับอัตรา refresh rate อยู่ที่ 90 Hz นะครับส่วนลำโพงรุ่นนี้จะให้มาถึง 4 ตัวด้วยกันนะครับ CPU รุ่นนี้จะมาพร้อมกับตัว Helio G99 นะครับความเร็วก็อยู่ที่ 2.2 GHz นะครับหน่วยความจำตัวนี้จะให้แรมมาที่8 GB นะครับส่วนรอมก็อยู่ที่ 128 GB นั่นเองครับกล้องหลังจะให้มาเลนเดียวนะครับก็คือ 8 ล้านพิกเซล f 2.0 นะครับการถ่ายวิดีโอก็อยู่ที่ Full HD ที่ 30 เฟรมครับกล้องหน้าก็ 8 ล้านพิกเซลนะครับแบตเตอรี่รุ่นนี้จะให้ความจุมาที่ 8,000 มิลลิแอมป์นะครับแล้วก็จะรองรับการชาร์จไวอยู่ที่ 33 วัตต์นะครับและราคาก็อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับเริ่มต้นนะครับก็คืออยู่ที่ 8,499 บาทเท่านั้นครับ อันดับที่ 4 ครับ Honor Pad 9 นั่นเองนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ถือว่าเป็นรุ่นใหม่และก็น่าสนใจมากๆเลยนะครับจากแบรนด์ของ Honor นะครับ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยน่าเสียดายคือในเรื่องของการรองรับซิมนั่นเองนะครับตัวนี้จะไม่รองรับซิมนะครับอันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับก็คือรุ่นนี้จะรองรับแค่ Wi-Fi เท่านั้นนะครับแต่ว่าจุดเด่นต่างๆเนี่ยก็ถือว่า เป็นรุ่นที่ถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของลำโพงนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะให้ลำโพงมาพิเศษเลยนะครับ ก็คือเป็นลำโพง 8 ตัวเลยนะครับ ก็ถือว่าให้มาค่อนข้างเยอะนะครับในเรื่องของลำโพงนะครับ แล้วก็ในเรื่องของจอภาพด้วยนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็ในเรื่องของ CPU ต่างๆเนี่ยก็ถือว่าให้มาค่อนข้างดีนะครับ ถ้าเทียบกับราคานะครับ ส่วนในเรื่องของราคาตัวนี้ราคาอยู่ที่ 10,900 บาทนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ให้ละกันนะครับ ส่วนในเรื่องของสเปคเบื้องต้นนะครับ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับตัวจอภาพขนาดอยู่ที่ 12.1 นิ้วนะครับ หน้าจอจะเป็นแบบ IPS นะครับ อัตรา refresh rate อยู่ที่ 120 Hz เลยครับ ส่วนในเรื่องของ CPU นะครับจะมาพร้อมกับตัว Snapdragon 6 Gen 1 นะครับ ความเร็วเนี่ยก็อยู่ที่ 2.2 GHz นะครับ โดยความจำรุ่นนี้จะให้แรมมาที่8 GB นะครับ ส่วน ROM ก็อยู่ที่ 128 GB ครับ กล้องหลังจะให้มาที่เลนส์เดียวนะครับ ก็คือ 13 ล้านพิกเซล f 2.0 นะครับ การถ่ายวิดีโอสูงสุดรุ่นนี้จะให้มาที่ 4K 30 เฟรมเลยนะครับ กล้องหน้า 8 ล้านพิกเซลครับ แบตเตอรี่รุ่นนี้จะให้ความจุมาที่ 8,300 มิลลิแอมป์นะครับ และก็จะรองรับการชาร์จไวอยู่ที่ 35 วัตต์นะครับ และราคาก็อย่างที่กล่าวไปนะครับ ก็คือ 10,900 บาทนั่นเองครับ อันดับที่ 3 ครับ Lenovo Xiaoxin Pad Pro 2023 นะครับ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยก็อาจจะยังไม่ใช่รุ่นใหม่ที่สุดนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ยังไม่ได้เก่าและก็ยังไม่ได้ตกรุ่นนะครับ เพราะว่าในเรื่องของสเปคเนี่ยถือว่าแรงมากๆเลยนะครับ ซึ่งรุ่นนี้จุดที่น่าสนใจก็คือในเรื่องของตัวสเปค และก็ในเรื่องของการดีไซน์ด้วยนะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับ ซึ่งในเรื่องของราคาตัวนี้ก็อาจจะเกินงบที่ตั้งไว้นิดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้ราคาเนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่ 11,900 บาทนะครับ ก็ถือว่าราคานี้ก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มนะครับ ถ้าเทียบกับสเปค และก็ในเรื่องของ gadget ต่างๆ ที่ทาง Lenovo จะให้มานะครับ ซึ่งรุ่นนี้ถ้าใครที่สนใจเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ให้เลยละกันนะครับ ส่วนในเรื่องของสเปคเบื้องต้นนะครับ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับตัวจอภาพขนาดอยู่ที่ 12.7 นิ้วนะครับ หน้าจอจะเป็นแบบ IPS LCD ที่ความละเอียด 3K เลยนะครับ อัตรา refresh rate อยู่ที่ 144 Hz เลยนะครับ ส่วนในเรื่องของลำโพงนะครับก็จะมาพร้อมกับ 4 ตัวด้วยกันครับ ชิปเซ็ตนะครับตัวนี้ CPU จะมาพร้อมกับตัว Snapdragon 870 นะครับ ความเร็วเนี่ยก็อยู่ที่ 3.2 GHz นะครับ โดยความจำจะมาพร้อมกับตัว RAM 8 GB ROM 128 GB นะครับ กล้องหลัง 13 ล้านพิกเซลนะครับ f 2.0 การถ่ายวิดีโอก็อยู่ที่ 4K ที่ 30 เฟรมนะครับ กล้องหน้าก็ 8 ล้านพิกเซลนะครับ แบตเตอรี่รุ่นนี้ก็จะให้มาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ก็คือ 1,200 มิลลิแอมป์เลยนะครับ การชาร์จเร็วเนี่ยก็อยู่ที่ 20 วัตต์นะครับ และราคาก็อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับ ก็คือ 11,900 บาทนั่นเองนะครับ อันดับที่ 2 ครับ Xiaomi Pad 6 นั่นเองนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมว่าน่าจะไม่มีใครที่ไม่รู้จักนะครับ ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่ถือว่าขายดีแล้วก็ยอดนิยมมากๆในวงการแท็บเล็ตนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ จากแบรนด์ของ Xiaomi นั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าตัวนี้เนี่ยอาจจะไม่ต้องอธิบายอะไรมากมายนะครับ เพราะว่าทุกคนเนี่ยก็น่าจะรู้จักและก็รู้สเปคของตัวนี้มาคร่าวๆแล้วแน่นอนนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยนะครับในเรื่องของราคาก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ เปิดตัวเนี่ยอยู่ที่ 10,900 บาทนั่นเองนะครับ ซึ่งราคานี้ถ้าเทียบกับสเปคเนี่ยถือว่าค่อนข้างคุ้มเลยนะครับ แต่ว่าข้อเสียเนี่ยก็คือตัวนี้น่าจะไม่รองรับซิมการ์ดนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ น่าจะใช้แค่ Wi-Fi เท่านั้นนะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ให้ละกันนะครับ ส่วนในเรื่องของสเปคเบื้องต้นนะครับ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับตัวจอภาพขนาดอยู่ที่ 11 นิ้วนะครับ จอจะเป็นแบบ IPS LCD นะครับ อัตรา refresh rate อยู่ที่ 144 Hz นะครับ ส่วนในเรื่องของลำโพงก็น่าจะเป็นตัวแบบ 4 ตัวนั่นเองนะครับ และ CPU รุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับ Snapdragon 870 นะครับ ความเร็วเนี่ยก็อยู่ที่ 3.2 GHz เลยนะครับ หน่วยความจำ RAM 8 GB ROM 128 GB นะครับ กล้องหลัง 13 ล้านพิกเซลนะครับ f 2.0 การถ่ายวิดีโอก็ 4K ที่ 30 เฟรมนะครับ กล้องหน้าก็ 8 ล้านพิกเซลนะครับ แบตเตอรี่ก็จะให้ความจุมาที่ 8,840 มิลลิแอมป์และก็จะรองรับการชาร์จไวอยู่ที่ 33 วัตต์นะครับ และราคาอยู่ที่ 10,900 บาทนั่นเองครับ ซึ่งราคานี้นะครับก็ยังไม่ได้รวมโปรโมชั่นด้วยนะครับ อันดับที่ 1 ครับ Huawei Matepad 11.5 นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นยอดนิยมเลยนะครับ จากแบรนด์ของ Huawei นะครับ ที่เป็นซีรีส์ MatePad นั่นเองนะครับ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยนะครับมันก็จะมีอยู่ประมาณสัก 2 รุ่นให้เลือกนะครับ ก็คือจะเป็นรุ่นธรรมดาที่เป็น 11.5 และก็ที่เป็น Papermatte Edition นะครับ ตัวนั้นก็จะเป็นตัวเทพเลยนะครับ ก็น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ซึ่งในเรื่องของสเปคก็ถือว่าให้มาค่อนข้างแรงมากๆนะครับ แล้วก็ในเรื่องของราคาก็ถือว่าค่อนข้างที่จะไม่ได้แรงนะครับ ซึ่งราคาเริ่มต้นของรุ่นนี้เนี่ยอยู่ที่ 8,590 บาทเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวท็อปอย่างตัว Papermatte Edition เนี่ยราคาก็อยู่ประมาณสัก 13,000 14,000 ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครสนใจรุ่นไหนเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ทั้ง 2 รุ่นเลยละกันนะครับ ส่วนในเรื่องของสเปคเบื้องต้นนะครับก็จะมาพร้อมกับตัวจอภาพขนาดอยู่ที่ 11.5 นิ้วนะครับ จอจะเป็นแบบ LCD อัตรา refresh rate อยู่ที่ 120 Hz นะครับ ลำโพงจะมาพร้อมกับ 4 ตัวนะครับ CPU รุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับตัว Snapdragon 7 Gen 1 นะครับ ความเร็วก็อยู่ที่ 2.4 GHz นะครับ หน่วยความจำก็จะให้แรมมาที่6 GB ROM 128 GB นะครับ กล้องหลัง 13 ล้านพิกเซล f 2.0 ครับ การถ่ายวิดีโอเนี่ยก็สูงสุดอยู่ที่ Full HD ที่ 30 เฟรมครับ กล้องหน้า 8 ล้านพิกเซลนะครับ แบตเตอรี่รุ่นนี้จะให้ความจุมาที่ 7,700 มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็จะรองรับการชาร์จอยู่ที่ 22.5 วัตต์นะครับ และราคาก็อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับ 1,590 บาทสำหรับราคาเริ่มต้นนะครับ
It's not a game, it's a rich thing.
โอเคครับทุกคนดูคลิปจบแล้วเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์และก็กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับผมถ้าเกิดว่าผิดพลาดในเรื่องของคำอธิบายนะครับในเรื่องของรูปภาพหรือว่าในเรื่องของเสียงต่างเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมโอเคทุกคนเอาไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับผม